หมดนะครับตำแหน่งบนสุดนะครับก็จะเป็นโหมดเทรนเนอร์ไม่อนุญาตให้ตีลังกาควงสว่านแต่มีไจโรช่วยประคองลำให้กลับมาขนานพื้นเองอัตโนมัติ ตรงกลางนะครับอนุญาตให้ตีลังกาควงสว่านทำงานประสานกับไจโรขนานพื้นเองอัตโนมัติล่างสุดไจโร off ไม่มีไจโรนะครับบินด้วยมือตัวเองล้วนๆโอเคอันนี้ตัดคันเร่งนะครับถ้าตัดเร่งไม่ออกโอเคแท็กซี่ครับเช็คงาน สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่านผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำงานเครื่องบินนะครับผมสำหรับลำนี้เป็นงานเซตติดตั้งนะครับก็คือเดี๋ยวจะทำการ เอาปีกออกนะครับเพื่อดูโครงสร้างภายในแล้วก็ติดตั้งกล่องไจโรนะครับผม แล้วก็ เซตนะครับ การทำงานทิศทางทุกอย่างนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ทำการ <coughs> ขอโทษนะครับสำลัก <coughs> ทำการ เช็คการกันของกล่องนะครับว่าตัวกล่องทำงานถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็เซต flight mode ต่างๆนะครับตามความเหมาะสมนะครับผมนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ลงมือกันได้เลยครับผมเดี๋ยวเราต้องทำการรื้อชุดปีกนี้ออกมานะครับผมสำหรับลำนี้นะครับปีกก็น่าจะราวๆเมตรกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมตลับเมตรอยู่นี่ แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมดูแล้วน่าจะประมาณเมตรขึ้นไปครับเมตร20เมตร20ถึงเมตร40กะจากสายตานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปีกประมาณเมตร20นะครับผม ก็โอเคครับ ลุยกันได้เลยครับ ครับผมก็นี้นะครับตอนนี้ติดตั้งตัวไจโรนะครับผมแล้วก็เซตทิศทางการกันของกล่องได้ถูกต้องทุกทิศทางแล้วนะครับทุกแกนแต่ประเด็นก็คือเวลาเราป้อนไฟเลี้ยงนะครับ แล้วเรา จะควบคุมตัวลำ นะครับดูนะครับเวลาเราขยับกล่องเห็นไหมครับ servo ขยับกันทุกทิศทางแล้วนะครับแต่เราไม่สามารถควบคุมผ่าน receiver ได้ ทุก channel เลย มีแค่ช่อง3เท่านั้นเพราะช่อง3เป็นการเสียบตรงไม่ได้ผ่านกล่องนะครับเป็นการเสียบ direct จาก Speed Control มาที่ตัว receiver ที่ช่อง3เลยเนี่ย ก็ยังคุมลำได้เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ อันนี้ปัญหาที่เจอนะครับ ครับผมนี่นะครับเราถอดเอาตัวที่มีปัญหาออกมาแล้วลองเอาตัวนี้มาเสียบดูนะครับป้อนไฟเลี้ยงนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ขยับตัวลำได้แล้วก็จับที่กล่อง ลำก็ขยับด้วย ก็คือ ตัวกล่องก็ control ตัวรีโมทก็ส่งสัญญาณผ่านกล่องไปที่ servo ได้นะครับ คันเร่งก็ได้ปกตินะครับ วิธีเช็คมันก็ไม่ยากเลยนะครับเนี่ย flight mode สั่งเห็นไหมครับ เปลี่ยนสีตาม สวิตช์ไฟที่เราสับ แต่กล่องเนี้ยมันไม่รับสัญญาณ ไปที่ตัวลำเลยนะครับ ไม่รับสัญญาณกระทั่งไฟแสดงสถานะ flight mode ที่กล่อง โอเคครับผม เดี๋ยวลอง หาวิธีแก้ดูครับ ครับผมตอนนี้ก็เซตตัวกล่องการทำงานทุกอย่างเรียบร้อยนะครับผม แต่คราวนี้มีปัญหาที่ mechanic ของตัวลำนะครับ เนื่องจากว่าเวลา ดึงหางดึง rudder นะครับผม ตัว mechanic มันย้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้มัน ฟิตกว่านี้นะครับผมแข็งแรงกว่านี้นะครับ แล้วก็ควบคุมได้แม่นยำกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อให้กล่องทำงานกันดีแค่ไหนนะครับผมถ้ามีอาการนี้อยู่นะครับ ก็จะทำให้ตัวลำมันบินตะว้องตะแวงนิดนึงนะครับผม มันก็จะดูไม่ค่อยจะปลอดภัยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมแก้นะครับ เพราะอันนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่จุดที่ปล่อยปละละเลยได้นะครับ แต่ aileron ปกติครับ ที่มีปัญหาแค่ elevator กับ rudder ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมรื้อตัว ชุดตรงบริเวณนั้นออกก่อนเพื่อที่จะแก้ไข mechanic ของตัวลำ ครับผมนี่นะครับก็สวิตช์นี้ตัดคันเร่ง สวิตช์นี้คุม flight mode นะครับตำแหน่งบนสุดนะครับก็จะเป็นโหมดเทรนเนอร์ไม่อนุญาตให้ตีลังกาควงสว่านแต่มี gyro ช่วยประคองลำให้กลับมาขนานพื้นเองอัตโนมัติ ตรงกลางนะครับอนุญาตให้ตีลังกาควงสว่านทำงานประสานกับ gyro ขนานพื้นเองอัตโนมัติ ล่างสุด gyro off ไม่มี gyro นะครับบินด้วยมือตัวเองล้วนๆโอเค อันนี้ตัดคันเร่งนะครับ ถ้าตัดเร่งไม่ออกโอเคแท็กซี่ครับเช็คงาน เสร็จเรียบร้อยครับผมลำนี้ก็เป็นงาน ของค่ายมิตรนิยมนะครับผมก็จะเป็นตัว plank laser cut นะครับโอเคสวยงามครับผมงานดี ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลำนี้ปัญหาต่างๆ แก้ให้หมดแล้วนะครับ ทั้งตัว mechanic และก็ทั้งตัวกล่องนะครับผมตอนแรกตัวกล่องก็ติดปัญหานะครับ อันนี้ก็แก้ไขให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ มาเล่น RC กันครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ